ขงเบ้งกล่าวไว้ว่าบางครั้งความนิ่งคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด วันนี้เสนอตอนขงเบ้งใช้แผนเมืองร้าง หลอกสุมาอี้ให้ถอยทัพ ในสงครามบางครั้งอาวุธที่ร้ายแรงที่สุด อาจไม่ใช่ดาบหรือธนู แต่มันคือความนิ่ง วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังเหตุการณ์ที่ทำให้ขงเบ้งใช้เพียงความสงบ ขับไล่กองทัพของสุมาอี้ได้ทั้งกอง ในศึกครั้งนี้ ขงเบ้งอยู่ในเมืองหยางผิงที่มีเพียงทหารไม่กี่ร้อยนาย แต่แล้วข่าวร้ายก็มาถึงสุมาอี้นำกองทัพใหญ่มุ่งตรงมาที่เมือง ด้วยกำลังที่ห่างชั้น ขงเบ้งรู้ว่าหากสู้ตรงๆ เมืองนี้จะพินาศแน่นอน แต่ขงเบ้งไม่ใช่นักรบธรรมดา เขาคือนักวางกลยุทธ์อัจฉริยะ เขาออกคำสั่งให้เปิดประตูเมืองทั้งหมด ทหารทุกนายต้องหลบซ่อน และเขาจะนั่งรอศัตรูเพียงลำพัง เมื่อกองทัพสุมาอี้มาถึง พวกเขาต้องตกตะลึง ทำไมเมืองถึงเปิดโล่ง ทำไมขงเบ้งถึงใจเย็นถึงขนาดนั่งเป่าขลุ่ย หรือว่านี่คือกับดัก สุมาอี้ลังเล เขามองซ้ายมองขวา สุดท้ายเขาสั่งทัพถอยทันที ในความเป็นจริง เมืองนี้ไม่มีแม้แต่กับดัก ไม่มีทหาร ไม่มีแผนซุ่มโจมตี มีเพียงความนิ่งของขงเบ้งที่เล่นกับจิตวิทยาของสุมาอี้ทำให้เขาต้องถอยทัพเอง นี่คือพลังของกลยุทธ์ ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเสมอไป หากเราควบคุมจิตใจของศัตรูได้ก่อน หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และพบกับกลยุทธ์ลับจากสามก๊กในตอนต่อไป